พี่เต๋า
สาว
เร็ว
แล้วปวดฉี่ ปวดฉี่
นานๆเลยให้ยืนนานๆเลยแกล้งเลย
พี่เต๋าหันหน้ามาหน่อยดิ พอรู้แล้ว พี่เต๋า
ครับครับ
เต๋า
เยี่ยมมากครับครับ เอาไปสิให้เราไปสิ
ไป
เออไม่ดีกว่าให้เราไปสิ
ฉันออกไม่ได้ฉันออกไม่ได้ฉันออกไม่ได้ ฉันออกไม่ได้ พี่เต๋านี่อีกช่อเร็วนี่อีกช่อนี่อีกช่อนี่อีกช่อ โอ๊ย
เอาเลยเข้า
ไม่ดีใจแล้ว
พี่เต๋าไม่ได้
เอาไม่ได้รูดซิปอ่ะ ไม่ได้รูดซิป
รูด
ว้าย เดี๋ยวถามก่อน เดี๋ยวจะถ่ายรูปข้างล่างไหม แอมเดี๋ยวจะถ่ายรูปข้างล่างไหมฮะหรือว่าไม่มีแล้ว อ๋อไม่ลงแล้วใช่ไหมโอเคแล้วเจอกัน ไปละไปฉี่ได้ละ พอแล้ว
ไปเลย พี่นิวไปเลยเขาจะรอ
ฉี่เสร็จแล้ว